รออะไรฮะรออะไรลูก รออะไร นาน รอกินกล้วยเหรอ ให้พี่เอกป้อน พี่เอกป้อน
นี่มานี่มานี่ลุกลุก
ขอขอ
ลุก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 
ขอ
ลุกลุกก่อนลุกก่อน
อ่า
อืม เย้ เย้เอา
เราลืมเอาขนมมาให้มัน
เย้ เย้ รับรับรับ
เอ้า
ไม่ได้ล่ะ
เอาไว้ใกล้เอาให้ใกล้ๆดีไปโยนอย่างนั้น
รับรับ
มันจะกินได้ใกล้ๆโอ้ย
รับรับ ไม่รับนะ
เออ ทำไมนะ โซดา ลูกกินที่ล่ะ
รับรับรับ ปัก
เอ้า
เอา ไม่ได้
ไม่ได้
รับรับรับ ไม่รับ
ไปเอาขนมแท่งๆมาให้มันสักสองห่อไปแม่ลืม เอามาแดงจะให้กินทีหลังก็ได้ กินแล้วให้มันออกไปเลย
โอ้ย
เกือบเหยียบน้ำมา เออเดี๋ยวรอกินขนมลูก เดี๋ยว พี่เอกไปเอาขนมให้อยู่ เออพี่เอกไปเอาขนมให้หนูอยู่ เออเอาขนมให้หนูอยู่ โซดา คือเอามาน้อยแต่เอามาสี่ห่อที่ เอามาอีกห่อนึง นาน ขอพี่เอกที่ลูกขอพี่เอกหวัดดีหวัดดีที่ ไหนไหนยกมือขอที่ล่ะหวัดดี ดีใจไหมที่จะได้กินน่ะดีใจไหมขอที่ล่ะขอ พี่เอกออกมาขอที่ล่ะขอหวัดดีก่อนหวัดดีก่อน
ลุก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 
หวัดดี เดี๋ยวแกะก่อนแกะจากถุงก่อน
นั่งนั่งนั่ง ลุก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 เร็วลุกลุก
ลุกลุก ขอพี่เอกที่ขอ ขอโซดาไม่ขอเลยโซดาไม่ขอ น่ะเห็นว่าเป๊ปซี่ขอ มันมุ่นมันกินไม่ได้หรอก อร่อยไหม ชอบไหมหวัดดีที่ล่ะขอ
อืมอืม อืม อุ้ยอะไร
<laughs> ติดคอผลอันแบบมันอันยาวไง มันไม่ได้เคี้ยวไงมัน ลงไปติดคอ เดี๋ยวอันสุดท้ายบอก
สอง
ขอที่ละลูกขอมือขอมือขอ แกะช้าจังบอกที่แกะช้าจังเลย
แกะไม่ได้
ใช้มีดดิ
ดีดี
หวัดดีก่อนขอก่อนเออ หมดแล้วบัดนี้ กินแตงเอาไปกินข้างนอกนะ ข้าไปกินข้างนอกนะลูก ขอ ขอเร็ว ขอ ขอ
ด้วย
กลัวไม่ได้กิน
อุ้ย ดี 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 หลับครับ
เอ้า หมุนเบิด โดนหมด
กิน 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 เก็บงาน เก็บงาน
เอาแตง
อ่ะ ครับ
เอาแตง เอาแตงไปกินข้างนอกนะ โซดา เอาแตงไปกินข้างนอก เอาเป๊ปซี่ แตงไปกินข้างนอกลูก แตง ไป ไป บัดนี้ไป เป๊ปซี่ก็ไป ไปลูก โซดาไป โซดาลุก ลุก ลุกไป ไปลูก ไป ไป ไปข้างนอกไป เออ ไปข้างนอก แม่จะปิดบ้านแล้ว ไปลูก ไป ไป